You got me laying low, you got
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราจะเริ่มเต้นที่ intro ก่อนนะครับ เริ่มแรกช้อนสะโพกครับที่ หนึ่ง สอง และยกขวาขึ้นพัด สาม สี่ และก้าวซ้ายกางแขน ห้า หก และเดินฟรีครับผมที่ เจ็ด แปด จากนั้นครับผม single double เปิดเข่านะครับ พร้อมกับมือปัดครับที่ หนึ่ง สลับซ้าย สอง ขวาเบิ้ล สาม สี่ และย่อลงครับผมดันเข่าครับขวา ห้า ซ้าย หก และลุกขึ้นช้อน เจ็ด แปด จากนั้นก้าวขวานะครับ วาดมือที่ หนึ่ง สลับซ้าย สอง มือปัดลง สาม และขึ้น สี่ และก้าวขวาไปด้านซ้ายครับที่ ห้า สะโพกและ หก และขาขวาชิดพร้อมกับโลอกครับผมที่ เจ็ด แปด จากนั้นพุ่งตัวไปทางด้านขวานะครับ ชี้ขึ้นก่อนที่ หนึ่ง หัว สอง อก สาม สะโพก สี่ และขาขวาชิดนะครับ ชี้ซ้าย ห้า ก้าวซ้ายชี้ขวา หก และขาขวาชิดพร้อมกับมองครับที่ เจ็ด แปด และสะบัดมือขึ้นครับผมที่ หนึ่ง สอง และย่ำขวาซ้ายสลับพร้อมกับลูบอก สาม สี่ และซ้ำครับผมหันหลัง ห้า สะบัดหัวนะครับ หก และก้าวขาขวานะครับลูบคอที่ เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะครับ ลองเต้นพร้อมกันดูนะครับ เดี๋ยวพร้อมครับ stand by ห้า หก เจ็ด intro ครับช้อน หนึ่ง สอง พัด สาม สี่กางแขน ห้า หก เดินฟรีที่ เจ็ด single double ครับ หนึ่ง สอง เบิ้ล สาม สี่ ดันเข่า ห้า ซ้าย หก ช้อนขึ้น เจ็ด แปด วาดครับ หนึ่ง ซ้าย สอง ปัด สาม สี่ ลง ห้า สะโพก หก อกครับ เจ็ด แปด ชี้ขึ้น หนึ่ง หัว สอง อก สาม สะโพก สี่ ชี้ซ้าย ห้า ขวา หก มอง เจ็ด แปด ปัดขึ้น หนึ่ง สอง อกครับ สาม สี่ สะบัดขวา ห้า หก และลูบอก เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นทั้งสองฝั่งนะครับให้เห็นทั้งด้านหน้า และก็ด้านหลังนะครับ ลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผม เตรียมพร้อมครับ ทิ้งจังหวะไปก่อนนะครับ ห้า หก เจ็ด intro ช้อนหนึ่ง สองพัดสามสี่กางแขนห้า หกเดินเจ็ด single double มาหนึ่ง สองเบิ้ลสามสี่ย่อห้า หกขึ้นเจ็ด แปดวาดหนึ่งสองตกสามสี่ลงห้าหกอกเจ็ด แปดชี้หนึ่ง สองสามสี่ซ้ายห้าขวาหกมองเจ็ดแปดขึ้นหนึ่ง สองอกสามสี่หมุนห้า หกลูกเจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับผมบอกเลยว่าผมจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับนานๆจะได้เต้นเซ็กซี่เซ็กซี่สักทีนะฮะก็เลยต้องจัดให้ทุกคนหน่อยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกนะครับก็สามารถฝึกได้เลยนะครับผมเพลงนี้นะฮะต้องอาศัยช่วงเข่าสักนิดนึงนะฮะอาจจะรู้สึกปวดๆบ้างแต่เดี๋ยวอีกสักพักก็หายนะฮะแต่ถ้าเกิดใครปวดมากนะครับก็อย่าฝืนนะครับผมจะได้เต้นด้วยกันนานๆนะครับผมและถ้าเกิดใครนะครับอยากให้ผมสอนเต้นเพลงอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เหมือนเดิมเลยครับผมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันนะครับฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกเช่นเคยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย